สวัสดีครับคุณลูกค้า เจอกันอีกแล้วครับกับแจ็คนิสสันนะครับที่นิสสัน Ch.Erawand นะครับผม วันนี้ แจ็คจะขอฝากโปรโมชั่นดีๆ กับเจ้าตัวนิสสันเทอร่านะครับ ตัวนี้เป็นรถ PPV นะครับ 7 ที่นั่งนะครับ ที่ออปชั่นได้มาครบครันมากนะครับ กับเจ้าขุมพลัง 2003 เทอร์โบคู่นะฮะ กับนิสสันเทอร่ารถ PPV 7 ที่นั่งนะครับออปชั่นที่ได้มาคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม กับ คุณประโยชน์นะครับ ภายในสวยหรูนะฮะและราคาไม่แพงด้วยนะครับ อยู่ที่ 1,499,000 บาทนะครับผมก็ได้ตัวเทอร่าตัวรุ่น VL ตัวท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ และที่น่าสนใจคือมาพร้อมกับลำโพง Bose นะครับ เป็นลำโพงชุดเครื่องเสียงที่ได้รับความนิยมระดับยุโรปนะครับ เสียงดีมากนะครับผมกับเจ้าตัวนิสสันเทอร่านะฮะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น VL นะครับผมขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ ขอฝากกับโปรโมชั่นดีๆ กับนิสสันเทอร่านะครับ ถ้าทางคุณลูกค้าครับดาวน์ 25%นะครับกับดอกเบี้ย 0.99 นะครับ ฟังไม่ผิดครับกับเจ้าตัวนิสสันเทอร่านะครับรุ่น VL นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ ดอกเบี้ย 0.99%นะครับผมถ้าทางคุณลูกค้าที่ต้องการรถที่มีสมรรถนะที่ดีนะครับผม ไปกันเยอะๆ ไปกับครอบครัวนะฮะมีจอกลางมีทุกอย่างครบนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้ามีด้านหลังทุกอย่างครบนะครับผมช่วงล่างดีมากนะฮะมีดิสเบรกที่ขนาดใหญ่นะครับ 350 มิลนะฮะ รับรองถึงความปลอดภัยทุกอย่างครบนะครับ เชิญที่นิสสัน Ch.Erawand นะครับผมกับดอกเบี้ยพิเศษ 0.99 นะครับ หรือโทรมาที่ 082 565 5694 082 565 5694 แจ็คนิสสันนะครับผม ยังไงขอฝากกับนิสสัน Ch.Erawand แล้วก็นิสสันเทอร่านะครับ เดี๋ยวงวดหน้ามีโปรโมชั่นอะไรดีๆครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับผม
Wow.
Gol!